เคสคีย์บอร์ดซื้อจากไหนเหรอครับ <laughs> นี่เลยเดี๋ยวให้ดูไปดูกันเลยครับแม่คุ้มจริงๆ สวยด้วยอ่ะไปดูกันลุย เริ่มจากตัววัสดุอุปกรณ์ของเขาก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าทำมาได้อย่างประณีตแล้วก็เนียบจริงๆครับงานของเขานะครับดูนะครับ ด้านข้างด้านหน้าด้านนอกด้านในตัวนี้ก็มีที่สำหรับเอาไว้ใส่ปากกา S Pen ตัวนี้เป็นแผงแม่เหล็กทั้งหมดนะครับหุ้มกำมะหยี่อย่างดี ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดปิดนะครับที่ตรงนี้นะครับ on off ตรงนี้มี Type C ให้ด้วยนะ แบบนี้นะครับ วิธีการก็คือนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีของ เจ้าแสงได้นะครับ ถึง 7 สีเลยนะครับ ก็กดฟังก์ชันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดรูปไฟนะครับดูฮะนะครับโอ้ยนี่เป็นไงสวยไหมกดบนไปเลยครับนะครับ แล้วเราก็เพียงแค่เอาเจ้าแท็บเล็ตของผมเป็นแท็บ S9 เอามาใส่แบบนี้ ก็จะสามารถที่จะเข้าไปได้ ซึ่ง ดูดิฮะ การเก็บขอบ เสมอเลยนะครับ หลายคนมีเคสที่มันเป็นเคสแบบหุ้ม ผมเคยใช้แล้ว ปรากฏว่าไอ้ขอบข้างๆนะครับ โดนกิน โดนกินโดนกัดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สวยนะฮะเวลาที่เราแกะออกมาทำความสะอาดเนี่ยนานๆครั้งใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ขอบของเราโดนกินไปทำให้นะครับ จอเราขี้เหร่นั่นเองนะครับ นี่ฮะกด Space Bar นะครับ เราก็เชื่อมต่อเข้าไปนะครับกับเจ้าบลูทูธคราวนี้เดี๋ยวลองมาใช้กันบ้างนะครับ ตัวปากกา S Pen ของผมนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่นะครับผมไม่ได้ใส่ปลอกนะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดปลอกให้ด้วยว่าทำไมผมต้องใส่ปลอก อ๋อเพราะอย่างนี้ไง เวลาที่นะครับด้านหลังเนี่ยครับมันเป็นแผงแม่เหล็กทั้งหมดเนาะนะครับ สมมติว่าใส่ปากกาไปเนี่ยครับมันไม่มีการกระแทกใช่ไหมมันมีการเสียดสีแล้วทำให้เป็นรอยนะครับ เกิดริ้วรอยนะครับ ผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปหาปลอกปากกาก่อนตัวนี้จะมีหลายสีหลายแบบให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเว้นไว้ใส่โลโก้ของเรานะครับ เป็น samsung เห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ครับนี่ samsung เห็นไหมครับ นี่เอาปากกานะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหลังเลยนะครับ เป็นแผงแม่เหล็กปกติของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมาว่าชาร์จอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นปากกาตัวนี้หายห่วงครับ ถ้าเรามีตัวที่เป็นปลอกนะครับ เอาไว้กันรอย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสัมผัสที่มันรู้สึกว่านะครับ มันไม่ลื่นนะครับ มันมีการลื่นทำให้เรากระชับขึ้นเวลาขีดเขียนอ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่อนกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เราก็เชื่อมต่อเจ้าตัวที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วเนาะ สมมติว่าเราจะเข้า Facebook ของเรานะครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับนี่ฮะ นะเราใช้ตัวคีย์บอร์ดลบไปได้เลยนะครับนี่ลบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะสมมติว่าเราจะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ อันนี้เรากดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมปุ๊บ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 นะครับ ถ้าเราจะเป็นภาษาไทยเราเพียงแค่กดตัวนี้ครับ control นะครับ control control นะครับนี่ control นะครับ แล้วก็ space bar ฟึบนะครับเขาก็จะเปลี่ยนภาษาแล้วเป็นไทยเห็นไหมครับ เป็นไทยแล้วนะครับ ก็พิมพ์ไทยเข้าไปเลย นี่ครับ อย่าลืมนะครับ control space bar นะครับปุ๊บเปลี่ยนภาษานะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับปิดลงมาก่อนครับ มีปัญหาครับหลายๆคนถามว่าเอ๊ะ ชอบหลุดบ่อย ผมก็หลุดบ่อยนะปากกาเนี่ยชอบหลุดบ่อยนะแล้วกลัวหายแล้วของแท้ด้วยเวลาเราซื้อมาเราเสียดายนะครับนำเสนอครับตัวนี้ครับก็คือ Pencil holder ตัวนี้เมื่อเราเอาออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดให้ด้วยนะมันมีหลายแบบนะมีทั้งแบบนี้แล้วก็แบบซองนะครับดีทุกอย่างเลยนะครับด้านในนะครับเราแกะออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแกะใส่แล้วนี่ผมดึงมาให้ดูก่อนเนาะนะครับวิธีการก็คือเราเลือกสีก่อนเลยครับเราเอาสีที่ใกล้เคียงครับผมก็เลือกสีดำหรือจะเอาสีเทาก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่ข้างหลังนะครับตัวนี้นะฮะนี่ฮะเห็นรอยไหมผมดึงออกมาแล้วเมื่อกี้ลองหลายรอบนะครับก็ยังคงทนติดได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ด้านนี้จะเป็นอยู่ด้านฝั่งที่เราเลือกเลยครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับตัวนี้จะเป็น นะครับสองหน้าเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปฟึบกดเข้าไปนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กดเข้าไปเขาจะมีตัวล็อกแล้วก็เลื่อนเข้าไปหนักแข็งแรงมากครับแข็งแรงมากครับอันนี้เก็บปลายปากกาไม่ให้มันชน สิ่งที่มันเป็นของมีคมของอะไรที่มันทำให้ปลายปากกาเราเสียหายครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น พลาสติกนะฮะตัวนี้ครับเกาะยึดแน่นเลยครับดูสิครับนี่ครับ มือเดียวเลยเห็นไหมครับยึดแน่นทนทานแน่นอนครับแข็งแรงครับแล้วก็หลุดยากด้วยนะครับนี่ครับต้องใช้แรงพอสมควรอ่ะคือเอาง่ายๆคือถ้าอย่างเงี้ยสุ่มเสี่ยงที่จะโดนปัดนิดปัดหน่อยมันจะหลุดใช่ไหมฮะใครที่ใช้ปากกาที่S9อย่างเงี้ยรู้ดีเลยนะครับว่าโอ้ยมันมีโอกาสหลุดสูงมากเลยเราต้องหาอะไรมาล็อกซะแล้ว แบบนี้ครับจบเลยครับแล้วทีนี้เวลาไปตั้งนะครับดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะอยู่นะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับสมมติว่าเปิดเครื่องนะครับนี่ฮะ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเซ็นเซอร์มือไปปุ๊บเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับการดึงปากกาก็ดึงมาใช้ง่ายๆฟึบนะครับแบบนี้นะครับจะใช้งานจะขีดจะเขียนอะไรก็ง่ายสบายๆแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าเคสตัวนี้ครับเคสคีย์บอร์ดตัวเนี้ย ถ้าเราอยากได้ภาษาไทยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คีย์บอร์ดที่มันเป็นสติ๊กเกอร์คีย์บอร์ดให้ผมเอาแบบใสแล้วก็ตัวดำนะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะ เราก็เอาสีดำไปเลยทับไปเลยทับตัวอักษรเดิมเลยแต่ว่าผมก็อยากได้ตัวอักษรที่มันเป็นสีขาวอยู่แบบนี้ให้มันมีแสงแล้วแต่ชอบนะครับเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับแต่สุดท้ายก็คือมันก็จะเป็นสีอยู่แบบนี้นะครับอย่าลืมทัชแพดใช้ได้นะนี่ไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมไม่มี delay นะครับนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาตัวนี้มีทัชแพดด้วยปรบมือโอ้โหแล้วใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Pencil holder นะครับปลอกปากกาหรือเคสคีย์บอร์ดที่อย่างดีหรูหราหมาเห่าบลูนะครับรวมถึงเจ้าตัวที่เป็นแป้นสติ๊กเกอร์คีย์บอร์ดนะครับของไทยนะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วตัวนี้ครับไม่ถลอกด้วยนะครับขูดขีดขูดขีดไปครับเช็ดนิดเดียวนะครับก็กลับมาเป็นปกติผมลอง หลายครั้งแล้วนะครับไปขูดไปขีดไปวางไว้ตามร้านอาหารอะไรก็ไม่เป็นปัญหาอย่างไงเลยนะครับนี่ฮะสวยครับการเก็บขอบด้านข้างครับเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ในร่องของมันเลยนะครับ S7 S8 S9 นะครับใครสนใจครับรุ่นนี้คุ้มจริงครับใช้มา3เดือนแล้วไม่พบปัญหาแต่อย่างใดนะครับพิมพ์งานพิมพ์อะไรใช้การใช้สอนนักเรียนได้สบายๆนะครับ ปรบมือวู้ฮู้